สวัสดีค่ะ พบกับครูการนารีธรรมคอนบุรี กับรายวิชาชีววิทยา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้า ในบทเรียนเรื่องโครงสร้างและการเจริญเติบโตของราก อะอะแครอทมาฝากอยากให้เธอได้กิน ผักมีวิตามิน ไม่ต้องกินของแพง เฮ้ยนักเรียนทราบไหมคะว่านี่คืออะไร นี่คือแครอทนั่นเอง แต่นักเรียนทราบไหมคะว่าแครอทนั้นคือส่วนใดของพืช ตอนนี้นักเรียนอาจจะยังตอบไม่ได้ แต่เมื่อนักเรียนได้เรียนบทเรียนนี้แล้ว นักเรียนจะสามารถตอบได้ว่าแครอทคือส่วนใด พร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของโครงสร้างและการเจริญเติบโตของรากกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง อธิบายโครงสร้างของปลายรากตัดตามยาว สอง อธิบายและเปรียบเทียบโครงสร้างภายในของรากพืชใบเลี้ยงเดี่ยว และรากพืชใบเลี้ยงคู่จากการตัดตามขวาง สาม บอกหน้าที่ของรากพืชดอก โครงสร้างและการเจริญเติบโตของรากจะประกอบไปด้วยเนื้อหาดังนี้ หนึ่ง โครงสร้างปลายรากตัดตามยาว สอง โครงสร้างภายในของรากระยะที่มีการเติบโตปฐมภูมิ สาม โครงสร้างภายในของรากระยะที่มีการเติบโตทุติยภูมิ สี่ หน้าที่และชนิดของราก เมื่อเมล็ดพืชมีการงอก ส่วนที่โผล่พ้นเมล็ดออกมาก่อนก็คือ รากปฐมภูมิหรือรากแก้ว ซึ่งต่อมาความยาวของรากก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และสามารถสังเกตเห็นขนรากเกิดขึ้นที่บริเวณถัดจากปลายสุดของราก และพบว่ารากก็จะมีการเพิ่มจำนวนและเพิ่มความยาวอย่างเห็นชัดเจนในเวลาต่อมาสำหรับรากถั่วเขียวที่เพิ่มขึ้นก็จะเจริญออกมาจากรากปฐมภูมิ เราเรียกว่ารากทุติยภูมิหรือรากแขนงสำหรับรากข้าวโพดสามารถพบรากแขนงได้เช่นกัน นอกจากนี้ยังพบรากที่เพิ่มขึ้นโดยไม่ได้เจริญมาจากรากปฐมภูมิ แต่เจริญมาจากบริเวณเหนือรากขึ้นไป เราเรียกว่ารากพิเศษ การที่รากของพืชเจริญเติบโตเพิ่มขนาดได้ก็เป็นเพราะเนื้อเยื่อบริเวณต่างๆของโครงสร้างปลายราก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าโครงสร้างของรากจะประกอบไปด้วยเนื้อเยื่ออะไรบ้าง และมีความเหมาะสมต่อหน้าที่อย่างไรค่ะ โครงสร้างของปลายรากตัดตามยาว จะประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อบริเวณต่างๆ เรียงลำดับจากปลายสุดของรากขึ้นไปดังนี้ หนึ่ง บริเวณหมวกรากหรือ root cap อยู่ที่ปลายสุดของราก เจริญมาจากเนื้อเยื่อเจริญปลายรากที่อยู่ถัดขึ้นไป ประกอบไปด้วยเซลล์พาเรงคิมาที่เรียงตัวกันแบบหลวมๆ หมวกรากก็จะหลั่งเมือกลื่นออกมาสำหรับให้ปลายรากแทงลงไปในดินได้ดีขึ้น และทำหน้าที่ป้องกันอันตรายให้กับเนื้อเยื่อเจริญที่อยู่ถัดขึ้นไป สอง บริเวณเซลล์แบ่งตัว Region of Cell Division อยู่ถัดจากบริเวณหมวกรากขึ้นไป ประกอบไปด้วยเซลล์ของเนื้อเยื่อเจริญบริเวณปลายรากที่มีลักษณะเป็นกลุ่มหรือเป็นแถว ทำหน้าที่ในการแบ่งเซลล์แบบไมโตซิสให้เซลล์ ส่วนหนึ่งก็จะเจริญเปลี่ยนแปลงไปเป็นเซลล์หมวกราก และส่วนใหญ่ก็จะมีการเจริญและเปลี่ยนแปลงไปเป็นส่วนอื่นๆของโครงสร้างราก สาม บริเวณเซลล์ยืดตัวตามยาว Region of Cell Elongation เป็นบริเวณที่ถัดจากบริเวณการแบ่งเซลล์ขึ้นไป เซลล์นี้ก็จะมีการยืดตัวตามยาว แล้วก็ขยายขนาดทางด้านกว้าง ทำให้รากมีความยาวและขนาดใหญ่ขึ้น สี่ บริเวณการเปลี่ยนสภาพการเจริญเต็มที่ของเซลล์ Region of Cell Differentiation and Maturation เป็นบริเวณที่เซลล์มีการเปลี่ยนสภาพและเจริญเต็มที่ไปเป็นเซลล์ชนิดต่างๆ เพื่อทำหน้าที่เฉพาะได้อย่างสมบูรณ์ พบเซลล์ผิวและเซลล์ขนราก นอกจากนี้ยังมีเซลล์ไซเลมซึ่งจะทำหน้าที่ในการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุ และเซลล์โฟลเอมทำหน้าที่ในการลำเลียงอาหาร โครงสร้างบริเวณนี้จึงประกอบไปด้วยเซลล์และเนื้อเยื่อถาวรที่พร้อมทำหน้าที่ต่างๆ สำหรับโครงสร้างภายในของรากระยะที่มีการเติบโตปฐมภูมิ เมื่อเราเอารากมาตัดตามขวาง แล้วนำไปส่องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ พบว่าจะมีการจัดเรียงตัวของเนื้อเยื่อเป็นชั้นต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง Epidermis สอง คอร์เทกซ์ สาม สตีล เดี๋ยวเราเข้าไปศึกษารายละเอียดในแต่ละชั้นกันเลยค่ะ หนึ่ง Epidermis เป็นเนื้อเยื่อที่อยู่ชั้นนอกสุด มีการเรียงตัวของเซลล์เพียงชั้นเดียว สอง คอร์เทกซ์ เป็นชั้นที่ถัดจาก epidermis เข้าไป ประกอบไปด้วยเซลล์พาเรงคิมา ด้านในสุดของคอร์เทกซ์มักเห็นเซลล์เรียงเป็นหนึ่งแถวชัดเจน เรียกว่า endodermis ซึ่งจะมีสารซูเบรินสะสมรอบเซลล์ ยกเว้นด้านที่ขนานกับ epidermis เรียกว่าแถบแคสพาเรียน endodermis ก็จะมีหน้าที่ในการควบคุมทิศทางการลำเลียงน้ำทางด้านข้างจากเซลล์ขนรากผ่านคอร์เทกซ์เข้าไปในสู่ชั้นไซเลม สี่ สตีล เป็นชั้นที่อยู่ถัดจากชั้นเอนโดเดอร์มิสเข้าไป ประกอบไปด้วยชั้นต่างๆ คือ เพริไซเคิล ประกอบไปด้วยเซลล์พาเรงคิมาเป็นส่วนใหญ่ เซลล์เรียงตัวแถวเดียว แต่อาจมีมากกว่าแถวเดียวก็ได้ แล้วแต่ชนิดของพืช เซลล์บริเวณนี้สามารถเปลี่ยนแปลงกลับไปเป็นเนื้อเยื่อเจริญ เพื่อสร้างรากแขนง และในรากพืชบางชนิดที่มีการเติบโตทุติยภูมิ เพริไซเคิลนี้ก็สามารถเปลี่ยนสภาพเป็นคอกแคมเบียมได้ มัดท่อลำเลียงหรือ vascular bundle ก็จะประกอบไปด้วยไซเลมปฐมภูมิ และโฟลเอมปฐมภูมิ กลุ่มเซลล์ก็จะมีลักษณะเป็นแฉก โดยมีโฟลเอมปฐมภูมิ อยู่ระหว่างแฉกของไซเลมปฐมภูมิ จำนวนแฉกของไซเลมในรากพืชใบเลี้ยงคู่ ก็จะมีประมาณ สี่ถึงหก แฉก ส่วนในรากพืชใบเลี้ยงเดี่ยว ก็จะมีจำนวนแฉกของไซเลมมากกว่า พิทเป็นส่วนใจกลางของรากประกอบไปด้วยเซลล์พาเรงคิมา ในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวจะเห็นส่วนนี้ได้อย่างชัดเจน ส่วนในรากของพืชใบเลี้ยงคู่ ใจกลางของรากจะเป็นไซเลม ต่อไปเราจะไปดูโครงสร้างภายในของรากระยะที่มีการเติบโตทุติยภูมิ สำหรับในพืชใบเลี้ยงคู่ รากก็จะมีการเติบโตทุติยภูมิ เป็นการเจริญเติบโตที่ทำให้รากมีขนาดใหญ่ขึ้น เนื่องจากมีการสร้างเนื้อเยื่อถาวรเพิ่มเติม จากการแบ่งเซลล์ของเนื้อเยื่อเจริญด้านข้าง คือ วาสคิล่าแคมเบียมกับคอกแคมเบียม โดยวาสคิล่าแคมเบียมเป็นเนื้อเยื่อที่เปลี่ยนสภาพมาเจริญอยู่ระหว่างไซเลมปฐมภูมิ และโฟลเอมปฐมภูมิ และเซลล์ในเนื้อเยื่อแพริไซเคิล เมื่อวาสคิล่าแคมเบียมแบ่งเซลล์เพิ่มจำนวน ก็จะมีการแบ่งเซลล์ออกสองทิศทางคือ การแบ่งเข้าด้านในเพื่อสร้างเนื้อเยื่อไซเลมทุติยภูมิ แบ่งออกด้านนอกเพื่อสร้างเนื้อเยื่อโฟลเอมทุติยภูมิ ทำให้เกิดกลุ่มของเนื้อเยื่อลำเลียงทุติยภูมิเพิ่มขึ้น ดังนั้นเซลล์ที่อยู่ห่างจากวาสคิล่าแคมเบียมมากกว่า ก็จะเป็นเซลล์ที่มีอายุมากกว่า เซลล์ที่อยู่ใกล้วาสคิล่าแคมเบียม ส่วนเนื้อเยื่อคอกของรากเกิดจากเนื้อเยื่อบริเวณเพริไซเคิลเปลี่ยนสภาพมาเป็นคอกแคมเบียม เรียกชั้นนี้ว่าเฟโรเจน แล้วมีการแบ่งเซลล์ออกสองทิศทาง คือแบ่งเข้าด้านในสร้างเนื้อเยื่อพาเรนคิมา เรียกชั้นนี้ว่าเฟโรเดิร์ม แบ่งออกด้านนอก สร้างเนื้อเยื่อคอกทดแทนเนื้อเยื่อผิวเดิม คือเอพิเดอร์มิสที่หลุดออกไป เรียกชั้นที่มีเนื้อเยื่อคอกนี้ว่าเฟลเลม รวมเรียกชั้นเนื้อเยื่อเฟลเลม เฟโรเจน และเฟโรเดิร์มว่าเพอริเดิร์ม หน้าที่ของรากโดยทั่วไป รากมีหน้าที่สำคัญคือการดูดซึมน้ำและแร่ธาตุส่งไปยังส่วนต่างๆของพืช นอกจากนั้นยังทำหน้าที่ในการพยุงและค้ำจุนลำต้น ชนิดของราก รากแบ่งได้เป็น สาม ชนิดตามจุดกำเนิดของรากคือ หนึ่ง รากแก้ว เป็นรากที่เจริญมาจากเรดิเคิลของ เอ็มบริโอ สอง รากแขนง เป็นรากที่เจริญมาจากเพริไซเคิลของรากแก้ว สาม รากพิเศษ เป็นรากที่อาจเจริญมาจากส่วนต่างๆของพืช เช่น ลำต้นหรือใบ อาจจำแนกตามรูปร่างและหน้าที่ได้เป็น หนึ่ง รากฝอย เป็นรากที่งอกออกจากโคนลำต้น เพื่อมาทดแทนรากแก้วที่ฝ่อไป พบในพืชใบเลี้ยงเดี่ยว เช่น รากข้าวโพด รากข้าว หญ้า หมาก มะพร้าว เป็นต้น สอง รากค้ำจุน เป็นรากที่งอกจากโคนต้น หรือกิ่งบนดิน แล้วหยั่งลงดิน เพื่อทำหน้าที่ในการพยุงลำต้น เช่น รากข้าวโพดที่งอกออกจากโคนต้น รากเตย ลำเจียก ไทรย้อย โกงกาง เป็นต้น สาม รากเกาะ เป็นรากที่แตกออกจากข้อลำต้น มาเกาะตามหลักเพื่อชูลำต้นให้สูงขึ้น เช่น รากพลู พลูด่าง พริกไทย กล้วยไม้ สี่ รากหายใจ เป็นรากที่ยื่นขึ้นมาจากดิน หรือน้ำ เพื่อมารับออกซิเจน เช่นรากลำพู แสม โกงกาง และส่วนที่เป็นนวมคล้ายกับฟองน้ำของผักกระเฉด ก็จะเป็นรากหายใจที่ทำหน้าที่ในการเก็บอากาศ และเป็นทุ่นลอยน้ำด้วย ห้า รากกาฝากหรือรากปรสิต ก็จะเป็นรากของพืชพวกปรสิตที่สร้างแล้วแทงเข้าไปในลำต้นของพืชที่เป็น host เพื่อแย่งน้ำและอาหารจาก host เช่น รากกาฝาก ฝอยทอง หก รากสังเคราะห์แสง เป็นรากที่แตกจากข้อของลำต้นหรือกิ่ง และอยู่ในอากาศ จะมีสีเขียวของคลอโรฟิลล์จึงช่วยสังเคราะห์ด้วยแสงได้ เช่น รากกล้วยไม้ นอกจากนี้ รากกล้วยไม้ยังมีนวมหุ้มรากไว้ เพื่อดูดน้ำและความชื้น เจ็ด รากสะสมอาหาร เป็นรากที่สะสมอาหารพวกแป้ง โปรตีน หรือน้ำตาลไว้ จนรากมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างเป็นหัว อาจมีรูปร่างคล้าย รูปกรวย รูปร่างหัวท้ายแหลมตรงกลางป่อง หรือเป็นรูปกระสวยก็ได้ อย่างเช่น หัวแครอท หัวผักกาดหรือหัวไชเท้า หัวผักกาดแดงหรือเรดิช หัวบีท เป็นรากสะสมอาหารที่เปลี่ยนแปลงมาจากรากแก้ว ดังนั้นนักเรียนจะเห็นว่า รากเป็นอวัยวะที่งอกออกมาจากเมล็ด เจริญลงสู่ดินตามแรงโน้มถ่วงของโลก ทำหน้าที่ในการดูดน้ำและแร่ธาตุเพื่อลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของพืช รวมทั้งยึดลำต้นให้ติดอยู่กับพื้นดิน หรือค้ำจุนลำต้นให้พืชเจริญเติบโตอยู่กับที่ได้ โครงสร้างภายในของรากที่ตัดตามยาวแบ่งเป็นบริเวณต่างๆ เรียงลำดับจากปลายสุดของรากคือ หมวกราก บริเวณการแบ่งเซลล์ บริเวณการยืดตัวตามยาวของเซลล์ และบริเวณการเปลี่ยนสภาพและการเจริญเติบโตเต็มที่ของเซลล์ โครงสร้างภายในของรากระยะการเติบโตปฐมภูมิ เมื่อตัดตามขวางก็จะเห็นโครงสร้างแบ่งเป็นสามชั้น เรียงจากด้านนอกเข้าไปด้านในคือ เอพิเดอร์มิส คอร์เทกซ์ และสตีล ในสตีลก็ยังพบ vascular bundle ที่มีลักษณะแตกต่างกันในพืชใบเลี้ยงคู่และพืชใบเลี้ยงเดี่ยว โครงสร้างภายในของรากระยะที่มีการเจริญเติบโตทุติยภูมิ เอพิเดอร์มิส ก็จะถูกแทนที่ด้วยเพริเดิร์ม ซึ่งมีคอร์กเป็นเนื้อเยื่อสำคัญ ส่วนคอร์เทกซ์อาจมีการเปลี่ยนแปลง เกิดเป็นเซลล์ที่มีความแข็งแรงเพิ่มขึ้น หรือเกิดเซลล์ที่สะสมอาหารเพิ่มขึ้น ส่วนลักษณะของ vascular bundle ก็จะมีการเปลี่ยนไป เนื่องจากมีการสร้างเนื้อเยื่อท่อลำเลียงเพิ่มขึ้น ดังนั้นนักเรียนคงตอบได้แล้วนะคะว่าแครอทนั้นคือส่วนของรากพืชที่ทำหน้าที่ในการสะสมอาหารนั่นเอง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับโครงสร้างและการเจริญเติบโตของราก เดี๋ยวครูต้องขอตัวไปทานแครอทก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาพบกันในบทเรียนถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ